สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SME Zone by ชุมทางอาชีพ รายการดีๆ ที่จะนำเสนอเรื่องราวของธุรกิจที่น่าสนใจ จากประสบการณ์โดยตรงของเจ้าของธุรกิจ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเงินสร้างอาชีพ ซึ่งไอเดียเหล่านี้จะช่วยทำเงิน และพลิกชีวิตคุณให้รวยได้ในช่วงข้ามคืนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวของนักธุรกิจสาวสวย คุณน้องนุชแม่กรอง หรือคุณนุชเจ้าของแบรนด์ Magic White by Nano เครื่องสำอางที่จะช่วยแก้ไขผิวหน้าที่มีปัญหาเรื่องสิวอักเสบและสิวเรื้อรังมาฝากค่ะ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ในวัยเด็กที่มีปัญหาของเรื่องสิวเรื้อรัง โดนล้อเลียนจากเพื่อนๆทำให้ขาดความมั่นใจ รักษาที่ไหนก็ไม่หาย จนทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้เธอมุ่งมั่นว่า วันหนึ่งจะต้องผลิตเครื่องสำอางที่เหมาะกับตัวเองและทำให้ผิวสวยให้ได้ และนั่นเป็นการจุดประกายให้เธอก้าวเข้าสู่ธุรกิจเครื่องสำอาง โดยการออกบูธเล็กๆ ตามงานแสดงสินค้า แต่ด้วยคุณภาพที่ดีของ Magic White by Nano ทำให้ลูกค้าตอบรับเป็นอย่างดี ถึงขนาดที่สั่งผลิตสินค้าไม่ทันเลยทีเดียวค่ะทำให้ปัจจุบัน Magic White by Nano กลายเป็นธุรกิจที่มีความมั่นคง จนสามารถดำเนินธุรกิจมาได้ยาวนานถึง 5 ปี นั่นจึงเป็นการแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของ Magic White by Nano ซึ่งก้าวขึ้นสู่ธุรกิจร้อยล้านได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ
สวัสดีค่ะ นุชค่ะ ชื่อน้องนุชแม่กรองนะคะ ผู้บริหารผลิตภัณฑ์แบรนด์ Magic White ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็คือนุชจะเป็นผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องกับระบบภาวะในร่างกายอะค่ะ เหมือนกับระบบเลือดเราไม่ดีด้วยนะคะ มีสิวตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ป.5 เลยอะค่ะ ก็เริ่มรักษามาเรื่อยๆ เข้าสถานความงามบ่อยๆ รักษาที่คลินิกบ่อยๆ แรกๆก็ดีนะคะ พอเราหยุดใช้แล้วปุ๊บมันจะกลับมาเป็นอีกนะคะ ทุกคนอาจจะมีปัญหาเหมือนนุชนะคะ พอเริ่มศึกษาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเราก็เลยเริ่มรู้ว่าเฮ้ยมันมีแลบผลิตครีมนี่นาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยสั่งจากแลบผลิตจากแลบหนึ่งนะคะแล้วก็มาลองทดสอบใช้ดูใช้ด้วยตัวเองนะคะผิวหน้าเราก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้แล้วมันหายมันเห็นผลจริงๆเราก็เลย คนรอบข้างเริ่มถามนุชก็เลย แนะนำไปเขาก็เลยสั่งพอสั่งมาปุ๊บเฮ้ยนุชก็เลยรู้สึกว่า ลองจับมาเป็นธุรกิจดีไหมก็เลยเริ่มออกบูธเล็กๆค่ะพอเริ่มออกบูธเล็กๆด้วยคุณภาพของสินค้านะคะมันเริ่มต่อยอดขึ้นเรื่อยๆ จนรับลูกค้าไม่ทันน่ะค่ะจนเกิดการเป็นตัวแทนจำหน่ายเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้ก็เริ่มกระจายสินค้ากระจายหาตัวแทนจำหน่ายไป หลายจังหวัดนะคะแล้วก็นุชก็อยากจะ มีแนวทางที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆอยากจะมีตัวแทนจำหน่ายให้ครบทุกจังหวัดในประเทศไทยอะค่ะ สินค้าของเราดำเนินกิจการมาก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 แล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราจะเกี่ยวกับครีมบำรุงดูแลรักษาปัญหาผิวหน้านะคะทางด้านผิวหน้าแล้วก็ทางด้านผิวกายด้วยนะคะ ปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำรอยเหี่ยวย่นรอยหมองคล้ำแล้วก็ปัญหาเรื่องผิวกาย ดำนะคะทำให้ผิวขาวสว่างใสได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราอะนะคะก็มุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าสภาพผิวของผู้หญิงเอเชียนะคะมันจะมีสภาพผิวหน้าที่แตกต่างกันไปทั้งปัญหาผิวหน้าเรื่อง ผิวผสมผิวแห้งผิวมันหรือปัญหาผิวแห้งเหี่ยวย่นอะไรประมาณนี้ค่ะก็ของเราก็ จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะให้เข้ากับ ผิวของผู้หญิงเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านด้วยเพราะว่าในแถบเอเชียเนี้ยก็คือให้มันครอบคลุมหมดเพราะว่าจะก้าวเข้าสู่อาเซียนแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสภาวะของโลกนะคะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงแดดแสงไฟหรือฝุ่นอะไรต่างๆนานาปัญหาเหล่านี้มันจะมีผลกระทบต่อปัญหาผิวหน้าผู้หญิงไทยหรือแม้จะอาจจะเป็นปัญหาผิวหน้าของผู้ชายด้วยก็ได้ของเราครอบคลุมทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์ Magic White ของเรานะคะยินดีต้อนรับตัวแทนจำหน่ายนะคะของเราจะเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะส่วนลดต่ำสุดเลย 25% สูงสุดจะอยู่ที่ 50% นะคะอยากจะบอกทุกคนว่าการที่จะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายของเรานะคะแนะนำใช้สินค้าของเราก่อนนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่าสินค้าของเรานั้นมีคุณภาพอย่างไรแตกต่างกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นแบบไหนยังไงแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้ตัวนี้เรารู้สึกรักนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารักแล้วก็เราใช้เราเห็นผลจริงเราก็กล้าที่จะไปพูดไปบอกต่อให้คนรอบข้างแล้วก็ช่วยต่อยอดให้ธุรกิจของคุณอีกในอนาคต นุชจะยกตัวอย่างเช่นตัวแทนจำหน่ายคนหนึ่งนะคะคือเป็นตัวแทนจำหน่าย top sales ของนุชเลยก็คือคุณกรกนกถาวรนะคะหรือ คุณลุงนะคะคือตอนนี้ยอดจำหน่ายสินค้าของเขานะคะขั้นต่ำจะอยู่ที่ประมาณ 100,000 100,000 นี้เขาจะต่อยอดได้ประมาณ ขายสินค้าที่ 200,000 บาทคุณจะมีกำไรอยู่ 100,000 บาทเพราะว่าเราได้ 50% นะคะยอดสั่งซื้อของเขา 100,000 แต่ว่าเขาไปขายกำไรได้อีก 100,000 เรากล้ารับกันเลยว่าถ้าเกิดว่ามาทำ ธุรกิจกับ Magic White ของเราเราจะดูแลแล้วก็เกื้อหนุนกันเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะว่านุชจะไม่เน้นว่าใครที่มาเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยคือเรา จะคิดเลยว่าคือเขาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราเพราะว่าเราให้สิทธิทุกคนเท่าเทียมกันคือเหมือนคุณเป็นเจ้าของบริษัทเลยอะค่ะเพราะว่า จะไม่มีใครนุชจะไม่เป็นเจ้าของคนเดียวคือเราจะดูแลทุกคนเป็นเหมือนพี่น้องกันนะคะคอยเป็น consult ให้ตลอดเวลานะคะ บอกได้เลยการเปลี่ยนแปลงคือจากหน้ามือไปหลังมือเลยอะค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนนี้นุชก็ไม่ใช่ว่าจะมีชีวิต เป็นอยู่สุขสบายเหมือนทุกวันนี้ก็คือแต่ก่อนก็ รับจ้างเขาแล้วก็เป็นพนักงานบริษัททั่วไปเหมือนกันน่ะค่ะแต่พอเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะประกอบธุรกิจเพราะว่าการประกอบธุรกิจเป็นของตัวเองมันไม่ได้เป็นลูกจ้างใครก็เลยหันเหลองมาทำเป็นของตัวเองนะคะจากนั้นมาด้วยคุณภาพสินค้าของเราจริงๆเลยและการพัฒนาสูตรของเราไปเรื่อยๆนะคะมันทำให้ ธุรกิจ Magic White ในตรงนี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆเกิดตัวแทนจำหน่ายมากขึ้นส่งผลให้ตัวแทนจำหน่ายประสบความสำเร็จเหมือนกับเราจนทุกวันนี้เราก็มีความรู้สึกว่า ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปคือเรามีความเป็นอยู่ดีขึ้นนะคะ ถ้าใครอยากจะทำธุรกิจแล้วรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะก้าวออกมาจากที่ที่คุณคิดว่าปลอดภัยอะนะคะ นักธุรกิจทุกคนถ้าเกิดจะก้าวมาเป็นนักธุรกิจแล้วนุชคิดว่าทุกคนต้องเจอกับความเสี่ยงนะคะแล้วก็ต้องเจอกับเงินลงทุนเพราะฉะนั้นการที่คุณอยากจะเป็นนักธุรกิจต้องไม่กลัวความเสี่ยงนะคะแล้วก็ไม่กลัวที่จะลงทุนถ้าเกิดคุณกลัวสิ่งเหล่านี้แล้วคุณไม่กล้าที่จะเปิดใจยอมรับมัน คุณจะไม่มีโอกาสเจอสิ่งดีๆแล้วก็จะไม่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ตามนะคะแต่ Magic White ของเราถ้าคุณได้ลองเปิดใจแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณจะรัก Magic White เปิดใจให้ Magic White เข้าไปดูแลคุณในการประกอบธุรกิจเพื่อที่จะก้าวแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ Best Seller ของเรานะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็น สินค้าที่ขายในเกี่ยวกับปัญหาผิวหน้านะคะก็จะมีปัญหาสิวปัญหาฝ้ารอยหมองคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำรอยเหี่ยวย่นอะไรพวกนี้นะคะก็ ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นเซตพื้นฐานนะคะเซตพื้นฐานของเราเนี่ยก็จะเป็นเซตสิวเซตฝ้าเซตสิวเซตฝ้านี่จะอยู่ที่ราคา 1,170 บาทนะคะไม่แพงเลยจะมีสินค้า5ชิ้นนะคะ5ชิ้นมีอะไรบ้างมีสบู่นะคะแล้วก็จะมีสินค้า ที่ใช้ night cream เป็นสินค้าก่อนนอนนะคะก็คือใช้ทาก่อนนอนแล้วก็มีครีมกันแดดก็คือจะอยู่ ในครบเซตเลยนะคะจะอยู่ที่ 1,170 บาทถามว่าเห็นผลไหมมันจะเห็นผลภายใน7วันเลยค่ะเพราะยิ่งคุณใช้ครบเซตเท่าไหร่มันจะยิ่งเห็นผลไวมากขึ้นเท่านั้นจะทำให้ผิวหน้าคุณขาวใสได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยอะค่ะ ผลิตภัณฑ์ Magic White ของเรานะคะผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน FDA GMP นะคะผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะคะผลิตจากวัตถุดิบจากสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ 100% ไม่มีสารอันตรายไม่มีสารปรอทไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะคือมั่นใจได้เลยว่าสินค้าของเรา ปลอดภัยจริงๆแล้วได้รับ มาตรฐานอย.ทุกตัวค่ะ ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ Magic White ของเรานะคะ ติดต่อมาได้โดยตรงที่เบอร์ 0846546962 ค่ะ สอบถามเกี่ยวกับศูนย์จำหน่ายใกล้บ้านท่านได้นะคะ หรือจะปรึกษาปัญหาผิวหน้าก็ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ
จะเห็นได้ค่ะว่า Magic White by Nano เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์แต่ราคาท้องตลาด เน้นการรักษาและดูแลที่สำคัญค่ะ ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติทั้งสิ้น ควบคุมการผลิตอย่างพิถีพิถันที่ได้มาตรฐานจาก GMP ฉะนั้นคุณจึงมั่นใจในคุณภาพของสินค้าของ Magic White by Nano สำหรับท่านที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือต้องการจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณคุณนุชเธอยินดีให้คำปรึกษาทุกสายค่ะ ติดต่อได้ค่ะที่ 084-654-6962 หรือ 081-461-3632 ค่ะ